นิชาดูนี่สิ เราเพิ่งโพสต์คลิปเต้นลงติ๊กต็อกคนดูเยอะเลย
เห็นแล้ว
แต่อ้อมระวังหน่อยนะโพสต์มากๆอาจจะมีคนไม่ดีมาดูก็ได้
หมายถึงอะไรเหรอ
ก็คนที่เราไม่รู้จักไงเขาอาจจะเอาข้อมูลไม่ก็รูปไปทำอะไรที่ไม่ดีก็ได้
คุยอะไรกันอยู่จ๊ะเด็ก
อ๋อพวกเรากำลังคุยเรื่องการโพสต์คลิปลงโซเชียลค่ะ
ๆโอ้ดีเหมือนกันเนาะแล้วหนูรู้ไหมว่าการโพสต์เนี่ยที่ถูกวิธีและก็เหมาะสมเนี่ยเขาทำยังไง
แค่โพสต์สิ่งที่เราชอบและสนุกสนุกเองค่ะ
การโพสต์เนี่ยสิ่งที่เราชอบเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะ
แต่ก่อนที่จะโพสต์อะไรลงไปในโซเชียลมีเดีย
สิ่งแรกที่สำคัญนะคะก็คือการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว อย่าเปิดเผยข้อมูลของตัวเองมากเกินไป
ใช่แล้วเพื่อนๆ เราเคยเห็นนักเรียนบางคนโดนแฮ็กบัญชีเพราะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินไป
แล้วถ้าเราเจอโพสต์ที่ไม่เหมาะสมล่ะคะครู
ถ้าเจอโพสต์ที่ไม่เหมาะสม ถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้ ให้แจ้งเตือนหรือรายงานไปยังแพลตฟอร์มนั้นๆ และอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการอ่านและแชร์ข้อมูลด้วยนะคะ
แล้วถ้าเราโดนบูลลี่ทางออนไลน์ล่ะคะ
โดนบูลลี่ ถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ให้บอกครูหรือผู้ปกครองหรือบอกผู้ใหญ่ และหลีกเลี่ยงการโต้ตอบด้วยตัวเองนะคะ เพราะอาจจะทำให้สถานการณ์แย่ลงได้
ฉันจะไปตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในบัญชีของฉัน ขอบคุณที่เตือนนะ นิชา
ไม่เป็นไรอ้อมเราเป็นเพื่อนกัน